เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการลำดวน อำเภอลำดวน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง ประกอบด้วยโรงเรียนจำนวน สิบเก้า โรง จำแนกเป็นตำบลดังนี้ ตำบลลำดวน จำนวน ห้า โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนอนุบาลลำดวน สุรพินราชนุสรณ์ โรงเรียนวัดทักษิณวารี โรงเรียนบ้านตะเมาะ โรงเรียนบ้านจรวย และโรงเรียนศิริราชวิทยา ตำบลตรำดมจำนวน สี่ โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนบ้านตรำดม โรงเรียนบ้านหนองยาง โรงเรียนบ้านระไซ และโรงเรียนดรุณวิทยากร ตำบลอู่โลกจำนวน ห้า โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนบ้านอู่โลก โรงเรียนบ้านมะลุจรุงหนองปริง โรงเรียนบ้านโชคใต้ โรงเรียนบ้านตะเคียน และโรงเรียนบ้านโคกเกาะ ตำบลโชคเหนือจำนวน สอง โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนบ้านโชคเหนือ และโรงเรียนบ้านภูมิสตึง ตำบลตระเปียงเตียจำนวน สาม โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนบ้านตระเปียงเตีย โรงเรียนบ้านหนองคู และโรงเรียนอมรินทราชวิทยา โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาจำนวน สี่ โรง ได้แก่ โรงเรียนศิริราชวิทยา โรงเรียนบ้านอู่โลก โรงเรียนบ้านโชคเหนือ และโรงเรียนอมรินทราชวิทยา มีผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน สิบเจ็ด ท่าน รองผู้อำนวยการจำนวน หนึ่ง คน มีครูจำนวน สามร้อยสิบสอง คน และมีนักเรียนทั้งสิ้น สามพันยี่สิบ คน การจัดการเรียนการสอนช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ระลอกใหม่ สถานศึกษาจำนวน สิบเก้า โรง ได้มีการจัดการเรียนการสอนช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยยึดหลักความปลอดภัยของผู้เรียนเป็นสำคัญ อันได้แก่ หนึ่ง ประเมินตนเองของสถานศึกษาในการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน เพื่อเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ผ่านระบบไทยสต็อปโควิด สิบเก้า สอง คณะกรรมการประเมินความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน ลงตรวจเยี่ยมพื้นที่เพื่อเตรียมความพร้อมตลอดจนการให้ความช่วยเหลือแนะนำตามมาตรการ สาม การเปิดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนจำนวน สิบเก้า โรงเรียน มีการจัดการเรียนการสอนทั้งสองแบบได้แก่ ออนไซต์ และแบบ on hand ตามสถานการณ์ของแต่ละโรงเรียน ภายใต้มาตรการของทางสบคจังหวัด สี่ ปฏิบัติตามมาตรการช่วงเปิดเรียนดังนี้ หนึ่ง มีจุดคัดกรอง วัดไข้ วัดอุณหภูมิก่อนเข้าโรงเรียน สอง กำชับให้นักเรียนและผู้ปกครองตลอดจนผู้มาติดต่อราชการ สวมหน้ากากอนามัยในบริเวณโรงเรียน สาม มีจุดให้ล้างมือ มีเจลแอลกอฮอล์บริการแก่นักเรียนอย่างเพียงพอ สี่ เว้นระยะห่าง โต๊ะเรียนและโต๊ะรับประทานอาหาร ห้า ทำความสะอาดผิวสัมผัสจุดต่างๆบ่อยขึ้น โดยเฉพาะห้องน้ำ ห้องสุขา หก งดจัดกิจกรรมที่ทำให้เกิดการแออัด เช่น กิจกรรมการแข่งขันต่างๆ เจ็ด นักเรียนรับบริการฉีดวัคซีน ภาพรวมของเครือข่ายคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบ จุดหนึ่งหก แนวทางการยกผลสัมฤทธิ์ในระดับสถานศึกษาของเครือข่ายบูรณาการศึกษาลำดวน มีขั้นตอนและกระบวนการดังต่อไปนี้ หนึ่ง ประชุมผู้บริหาร หัวหน้าวิชาการของแต่ละโรงเรียน เพื่อวิเคราะห์มาตรฐาน และตัวชี้วัดที่ใช้เป็นกรอบในการประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาในกลุ่มสาระการเรียนรู้ ทั้งในด้านความรู้ ทักษะกระบวนการ และคุณลักษณะ สอง กำหนดกรอบหรือแผนงานในการประเมินความรู้ ทักษะกระบวนการ และคุณลักษณะตลอดปีการศึกษา เช่น โครงงานหรือชิ้นงาน มาตรฐานและตัวชี้วัดที่ต้องการวัด ระยะเวลา วิธีการ และเครื่องมือที่ใช้ในการประเมิน ผู้ประเมินและผู้ถูกประเมิน เป็นต้น ซึ่งต้องคำนึงถึงสภาพบริบท ความปลอดภัยในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สภาพสังคมและวัฒนธรรม สาม สร้างเครื่องมือประเมินผลในชั้นเรียนที่สอดคล้องกับสภาพบริบทของสถานศึกษา และการจัดการเรียนรู้ทั้งในและนอกชั้นเรียนประกอบด้วย เครื่องมือประเมินภาคความรู้ เช่น แบบทดสอบ แบบสัมภาษณ์ แบบสังเกตพฤติกรรม เครื่องมือประเมินภาคปฏิบัติ เช่น แบบตรวจสอบกระบวนการทำงาน แบบประเมินผลงาน เป็นต้น และเครื่องมือประเมินคุณลักษณะ เช่น แบบสังเกตพฤติกรรม แบบวัดเจตคติ หรือทัศนคติ เป็นต้น สี่ ประเมินความรู้ ทักษะกระบวนการ และคุณลักษณะตามกำหนดการที่วางแผนอย่างเคร่งครัด ห้า กำกับและนิเทศติดตามการประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ดังกล่าว ให้มีความเป็นมาตรฐานและน่าเชื่อถือ หก สรุปและรายงานผลการดำเนินงานและประเมินคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้รับทราบต่อไป